สนับสนุนโดยซีมาครีม เอ เจ ดี วี ดี และเครื่องเล่นคาราโอเกะ
อ้าว คุณเป็นอะไรเหรอคะ
นี่คุณ ผมสงสัยน่ะ ลูกของเรา นับวันหน้ายิ่งเหมือนไอ้เติ้ลข้างบ้านทุกที
โถคุณก็คิดมากไม่เข้าเรื่องน่ะ
โถคุณจะไม่ให้ผมคิดมากได้ยังไงยิ่งดูยิ่งดูมันก็ยิ่งเหมือนมัน
นี่คุณพูดจาอะไรอ่ะให้เกียรติกันบ้างนะ
นี่หรือว่าคุณแอบไปนอนกับมันมา
จะบ้าเหรอ นี่คุณ และที่ลูกยายแนนข้างบ้านอ่ะ หน้าตาเหมือนคุณอย่างกับแกะฉันยังไม่พูดอะไรเลยนะ
งั้นเราสองคนหายกันนะ ลูกใครวะลูกใครวะ
ลูกหมามั้ง
สนับสนุนโดย กาแฟพลอยสายคอลลาเจน Lotus Impression
คุณหญิงครับคุณหญิงไม่ต้องห่วงนะครับสถานีของเรานี่นะฮะนอกจากข่าวจะสดแล้วนะฮะละครนี่ก็ยังสดด้วยทุกอย่างเนี้ยบหมดเลยครับไม่ทำให้คุณหญิงผิดหวังครับ
ใช่สิคะเพราะดิฉันก็จ่ายคุณเป็นเงินสดด้วย
แน่แน่อันนี้สำคัญมากเลยครับคุณหญิงครับ
อ่ะแล้วไหนล่ะคะพระเอก
คุณหญิงไม่ต้องกลัวครับเรื่องละครเนี่ยผมได้ตะเตรียมเรื่องไว้เรียบร้อยแล้วเหลือสำหรับออกอากาศเทปแรกของเราเลยเรื่องไอ้ขวัญกับอีเลียมพระเอกเป็นไอ้ขวัญนางเอกชื่ออีเลียมชื่อเรื่องแผลเปื่อย
แผลเก่า
เรื่องนี้คุณจะต้องถูกใจแน่เลย
เออแล้วอย่างอื่นเนี่ย
เกิดเรื่องใหญ่แล้วครับหม่อมหน่อยครับ
อะไร
มีเรื่องอะไรเหรอคุณจำนง
เออนางเอกที่จะมาแสดงเป็นเรียมนะครับเออตอนนี้เข้าโรงพยาบาลผ่าตัดใหญ่ครับ น้องบัวครับคนที่โดนขวานไปวันนั้นนะครับ
แล้วเป็นอะไรเธอเป็นอะไรอ่ะ
ลำไส้ใหญ่แตกครับ
เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่หม่อมหน่อยทำยังไงเนี่ย
เอางี้ เราต้องหานางเอกตอนนี้เลยและนางเอกที่จะมาแสดงเรื่องนี้มันต้องต้องเป็นนางเอกที่เสียงดีด้วยอะคุณ
คุณแม่
นี่ฉันกำลังจะหานางเอกอยู่
เธอเอกต้องเป็นยังไง
ต้องเสียงดีเสียงหวานต้องเสียงดีเสียงหวาน
เพราะว่าต้องมีร้องเพลงด้วย
แล้วก็ต้องมีการร้องเพลงเสียงจะโหยหวนมากเลยอ่ะ แต่หาที่ไหนได้นะ
เอาเลยลูกชม ชมพู่ไม่ว่า อีอีให้ดังกว่านี้ให้ดังกว่านี้ลูก ดังกว่านี้สักลูก
ถ้าการจะร้องเนี่ยนะเสียงมันต้องมีสูงมีต่ำ
เอาเหรอเอาสูงก่อนใช่ไหม
อืมถ้าเกิดเสียงเสียงสูงต้องพอมันสูงก็ต้องสูง กดต่ำก็ต้องต่ำ แล้วต้องสูงบางทีลงต่ำสูงต่ำสูงต่ำสูงต่ำ
พอละ
โอ้เราจะไปหาที่ไหนนางเอกเสียงสูงสูงต่ำต่ำแบบนี้
และอีกอย่างนะถ้าเกิดได้แต่เสียงก็ไม่มีประโยชน์ถ้าเกิดหน้าตา acting ออกมาไม่ดีก็ไม่จ้างแล้วนางเอกคนนี้เวลายิ้มนี่ต้องยิ้มแบบยิ้มแบบเหมือนถูกรางวัลที่หนึ่งจะดีใจมากเลยเขาจะต้องหัวเราะแบบร่าเริงแจ่มใส แล้วพอไปตรวจแล้วอ้าวไม่ใช่คนละงวดกันนี่เขาก็เสียใจ เสียใจเสียใจเสียใจร้องไห้บ้าบ้าบ้าแต่แล้วเขาก็ปลงได้แล้วเขารอยยิ้มของเขาต้องเปล่งประกายออกมา รอยยิ้มเปล่งประกายเขาทำทำปากยิ้มเขาทำจมูกหัวเราะ หูร้องไห้ตาพยาบาทหัวอาฆาตหน้าผากจองเวร
เออ นี่หม่อมหน่อยคะที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยไหนลองทำให้ดูเป็นตัวอย่างก็ได้ไหมคะ
อะไร สาบ้าเหรอตายแล้วจะไม่ใช่สัตว์ประหลาดนะจะได้ทำได้
ผมว่านะถ้า ไปเอานางเอกมีฝีไม้ลายมือขนาดนี้มาตอนนี้เหลืออีกประมาณสักสามสี่นาทีตามไม่ทันหรอกคุณ
เดียนขอนำเสนอลูกสาวของเดียนค่ะ ลูกสาวของเดียนไงฮะให้เป็นนางเอก
เฮ้ย ใช่แล้วหม่อมลูกสาวคุณหญิงนี่ไงเอาไปเล่นเลย
โอ้ยออกมาเล่นได้ไงคุณประวัตินี่ถ้าออกไปในเสียหายว่าไงอะการแสดงเขาเคยเรียนมาไหมไม่เคยสีหน้าอะไรเขายังทำไม่ได้เลย
นี่หม่อมหน่อยคะอย่าดูถูกนะคะลูกสาวของเดียนเนี่ยจบมาจากอังกฤษนะคะเอกการแสดงเธอเคยผ่านละครบรอดเวย์
อะไร อันไม่ได้
นี่หม่อมฮะหม่อมจะไปซีเรียสอะไรล่ะครับละครของเรานี่เป็นละครบอกบทไปแล้วเขาก็พูดตามแค่นั้นเอง
เข้าใจแต่ทีนี้ว่าการแสดงไม่ได้หม่อมหม่อมรับไม่ได้นะ
คุณประวัติคะนี่ลูกน้องคุณอะไรเนี่ยนี่อย่าลืมนะคะว่าฉันเป็นใครฉันเป็นคุณหญิงนะและที่สำคัญเนี่ยฉันเป็นสปอนเซอร์รายใหญ่ของสถานีนี้เพราะฉะนั้นอำนาจการตัดสินการตัดสินใจหรือชี้นกให้เป็นนกชี้ไม้เป็นไม้มันเป็นเรื่องของฉันใช่มีหน้าที่สอนการแสดงก็สอนไปคุณบอกกับลูกน้องคุณด้วยนะ
ได้ได้ได้ครับได้ครับคุณหญิงครับเอ่อเอาอย่างนี้แล้วกันผมตกลงให้ลูกสาวคุณหญิงเป็นนางเอกฮะให้เป็นเรียม
ไม่ได้ไม่ได้ แล้วน้องสาวดิฉันล่ะอุตส่าห์คัดเลือกมาเนี่ยแล้วตอนนี้ไส้แตกอยู่โรงพยาบาลเนี่ย ไม่มีใครสนใจไม่มีใครดูแลแล้วอยู่คุณจะเปลี่ยนนางเอกอย่างนี้ได้ยังไง
<laughs> น้องเธอเหรอเป็นนางเอกค่ะดีแล้วแหละที่ไส้แตกนี่ลูกสาวของฉันที่จะให้เป็นนางเอกเรื่องนี้ฉันเนี่ยนะเป็นผู้ถือหุ้นรายใหญ่และที่ฉันมาลงช่องนี้เพื่อที่จะได้เสนอข่าวของฉันข่าวข่าวความเคลื่อนไหวฉันจะไปทำอะไรที่ไหนอะไรเงี้ยฉันถึงมาซื้อช่องนี้ยังไงล่ะเข้าใจไหมแล้วนี่ที่เธอนี่นะมานั่งอ่านข่าวเนี่ยก็กินเงินเดือนก็เป็นเงินของฉันฉันไม่ได้เธอมานั่งทำหน้าสวยนี่ยะฉันต้องการนำเสนอข่าวของฉันกับลูกสาวฉันเท่านั้นยะ
อ๋อพูดอย่างนี้ใช่ไหม พูดอย่างนี้ได้ อย่างนั้นฉันก็ไม่อยู่เหมือนกันฉันไม่อยากจะมานั่งอ่านข่าวหมาอีด่างกัดต้นขาคุณหญิงไม่ได้มีความสุขอะไรเลยชีวิตฉันอยากจะอยู่เหรออีสานนี่ห่วยๆแบบเนี้ย ฉันจะลาออก
เฮ้ยคุณกระเกตที่นี่ดี
แล้วฉันไม่ได้ลาออกคนเดียวด้วยฉันจะเอาเพื่อนฉันไปด้วยเพื่อนฉันเนี่ยตัดสินใจว่าจะไปกับฉันแล้ว ใช่ไหมเพื่อน
ใครเพื่อนเธอ
เอาเฮ้ย
อ้าว
น้ำอ้อย
อะไรน้ำอ้อย
อ๋อจ้าจ้าจะเป็นเพื่อนรักกัน
ใช่ใช่
ฉันจะไปด้วย
ใช่ไหม
คุณหญิงคะฉันเนี่ยนะเรียนจบมา ก็ยึดถือเขาเรียกว่ามีจรรยาบรรณทางการสื่อฉันจะไม่ยอมให้อำนาจใดๆมาจูงจมูกฉันเด็ดขาดเข้าใจไหมคุณหญิง
โอ้ยดีมากเพื่อนรัก
โชคดีนะเดินทางดีๆแล้วเจอกัน
อ้าวไม่ได้ไปกับเขาเหรอคุณ
อ้าวเขาไปด้วยเหรอ
แกเพื่อนฉันไม่ต้องไปกับฉันสิอุ้ยเราพวกเดียวกันไงเลือดสุพรรณมาด้วยกันไปด้วยกันเลือดสุพรรณไง
สุพรรณไหนฉันคนชลบุรี
ต้องไปยังไงก็ไปกับฉัน
ไปไปไปเงินเดือนงวดสุดท้ายของเธอสองคนแล้วออก
ตายตายตาย
ออกจากสถานีฉันไป
นั้นเราสองคนลาออกค่ะ
เชิญ
โอ้ยไอ้เจ้าแล้วนักข่าวตกลงทำยังไงแล้วใครจะอ่านข่าว
ไอ้ไอ้ลาออกไม่เท่าไหร่เอาตอนนี้ก่อนดีกว่าคุณประวัติว่ายังไงเนี่ยฮะว่ายังไง
โอ้โหมันอะไรกันเนี่ยพังย่อยยับหมดแล้ว
แล้วพระเอกล่ะคะพระเอกมินมาสักทีเลย
พระเอกก็อ๋อพระเอกกับผมเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วเอาเงี้ยเดี๋ยวเรารีบออกอากาศแก้สถานการณ์คุณเป็นนางเอกแล้วกันบทไม่ต้องเยอะ
เอาละครขัดตาทับไปก่อน
ได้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 
ตอนนี้ข่าวไม่มีแล้วเวลาไม่ได้แล้วด้วย
เอาพระเอกพระเอกเลยพระเอกเลยสี่บวกหนึ่งอ่ะพระเอกสี่บวกหนึ่งมามามา
ฉันส่งแกไปเรียนเมืองเมืองนาฮะแกชอบแบบตาแบบนี้เหรอแกจะบ้าหรือไงเอาไปทำอะไรหน้าตาแบบนี้แกจะบ้าเหรอ มันดูเป็นผู้ดีมีตระกูลบ้างเลือกเลือกหน่อยแกเลือกเลือกหน่อย
หม่อมครับหม่อมอะไรไหนหม่อมบอก
ไหนบอกว่าเป็นแบบพวกอะไรสี่บวกหนึ่งงั้นแล้วไหนสี่บวกหนึ่ง
ก็นี่ไงสี่บวกหนึ่ง
สี่บวกหนึ่งไง
ก็ตอนแรกกับสี่บวกหนึ่งแต่นี้สภาพที่เห็นนั่นไปบวกกับสิบล้อมา คันของเขาเนี่ยไปสี่แล้วไปบวกกับอีกคันหนึ่งที่เป็นสิบล้อ
สี่บวกหนึ่ง
สี่บวกหนึ่งก็รวมเนี่ยมันเหลืออยู่แค่นี้แหละค่ะ
ละครผมจะพังไหมเนี่ยวันนี้เอางี้แล้วกันคุณหญิงยังไงยังไงก็ให้ลูกสาวเล่นก่อนกันแล้วกันนะ
ให้เล่นกับไอ้นี่เหรอ
เอออย่าเรียกเขาไอ้นี่สิเขาเป็นพระเอกนะคุณ
ให้เล่นกับไอ้เพี้ยกระโดดเนี่ยนะ
เพี้ยที่ไหนเล่า
ขยันเปรียบเปรยกันจังเลย ดูสิเขาว่าประวัติ ยืนดันรับไม่ไหว
โอ้ย เอ็งอย่าพุ่งพูดอะไรตอนนี้เลย
ท่านประธานครับเวลาไม่พอแล้วครับ
ตอนนี้เหลือเท่าไหร่ไอ้อ้น
ตอนนี้เหลืออีกยี่สิบวิเท่านั้นครับ
ตัวประกอบที่จะมาร่วมฉากพร้อมแล้วครับ
เอาเอาเข้าฉากมาเลยนี่เอามาแล้วมาแล้วอ่ะควายกับต้นสายมาแล้วอ่ะอ่ะพร้อมเลย
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไร
อันไหนควาย
นี่ไงไอ้คนนี้ควาย
แล้วไหนต้นไม้
ไอ้นู่นน่ะต้นไม้
เออ เดี๋ยวช่วยเขียนบทตอนท้ายนางเอกได้กับควายได้ไหมคะ
เฮ้ย
บ้าอะไรเนี่ยคุณจะบงการทุกอย่างเลยไง
ไอ้นี่แบบน่าจะเป็นพระเอกแล้วไอ้นี่น่าจะเป็นควายเป็นเป็นเห็บควายก็ได้ค่ะ
มันเหมาะสมแล้วเหมาะสมแล้วอย่างเงี้ยนะมันไม่ขัดกันเนี่ยเนี่ยเนี่ยแต่ถ้าเป็นไอ้เนี่ยสวมควายเนี่ยคุณรับได้ไหมล่ะฮะเนี่ยฮะ ฮะ เนี่ยพอสวมปุ๊บอย่างที่คุณบอกมันก็เป็นเห็บหมาเห็บควาย ไอ้เนี่ยเหมาะเนี่ยใส่ยังไงมันก็ยังดูดีเห็นไหม
ไม่มีเวลาแล้วครับ
ฮะจริงว่า
ไม่มีเวลาแล้ว
เอาทุกอย่างพร้อมนะ
อากาศแล้ว
ไปพร้อมต้นไม้พร้อมเข้าที่เลยพระเอกพร้อมถอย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 
เดี๋ยวจ่ายก่อนจ่ายก่อนอ่าต้นไม้ต้นไม้มันอยู่นี่ต้นไม้อ่ะอยู่ตรงนี้อ่าไอ้ขวัญนั่งอยู่บนนี้ควายกินหญ้าอยู่แถวๆนี้นะ
อ๋อโอเค
พร้อมไหม
สนับสนุนโดย สบู่เบเน็ต ซี แอนด์ อี
ห้า สี่สามสอง
ปึ๊บ
อกพี่กับน้องพี่มองดังคลองแขนแฉบ
โธ่อีเลียม
โอ้อีเลียม
เอ็งรู้ไหม
เอ็งรู้ไหม
ว่าไอ้ขวัญน่ะคิดถึง
ไว้ขวัญน่ะคิดถึง
เอ็งไม่อยู่เนี่ยข้าไม่มีความสุขเลย
เอ็งไม่อยู่นะข้าไม่มีความสุขเลย
เอ็งคิดดูเนี่ยเอ็งไปมีความสุขอยู่ที่กรุงเทพแล้วข้าอยู่ที่ต่างจังหวัดข้าจะไม่มีความสุขกับใครเอ็งเข้าใจข้าไหม
ยาวไปมอม
มอมเอาสั้นๆเดี๋ยวพระเอกจำไม่ได้
เลียม
เลียม
เอ็งรู้ไหม
เอ็งรู้ไหม
เอ็งไม่อยู่
เอ็งไม่อยู่
ก็ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
ทุกวันนี้ข้าอยู่ได้
ข้าทุกวันนี้ข้ายังไงข้าก็อยู่ได้
ข้าไม่ต้องพึ่งเอ็งหรอก
ข้าไม่ต้องพึ่งเอ็งหรอก
เพราะข้าเนี่ยพึ่งควาย
เพราะข้าเนี่ยพึ่งควาย
แล้วทันใดนั้นเองอีเลียมก็เดินทางมาจากกรุงเทพ
เล่นให้ดีนะคุณหนูเชิญเชิญเชิญ
อย่าอย่าไปใกล้มันมากนะลูก
โอ้ยเลียม
อะไรนะคุณหญิง คัดทำไมคุณหญิงละครเล่นอยู่
นี่แกแอลกอฮอล์ไหมคะแอลกอฮอล์มาราดหน่อยค่ะ
โอ้ยไม่ต้องห่วงหรอกครับคุณหญิงครับพระเอกของผมเนี่ยฉีดฟอร์มาลีนมาแล้ว
ท่านประธานครับโฆษณาเหลืออีกสามตัวนะครับ
อะไรนะ
โฆษณาเหลืออีกสามตัว
สามตัวบ้าอะไรนี่เปิดมาเนี่ยโฆษณายังไม่มีสักตัว มึงเอามาจากไหนสามตัว
เหลือห้าวินะครับเหลือห้าวิครับ
ตายออกมาก่อนออกมาก่อน
ห้าสี่สามสอง
นางเอกดีใจมากที่เห็นไอ้ขวัญอยู่ข้างหน้า นางเอกบอกว่าพี่ขวัญ
พี่ขวัญ
เลียมคิดถึงพี่
เลียมคิดถึงพี่
ไอ้ขวัญบอกพี่ก็คิดถึงเองเหมือนกัน
พี่ก็คิดถึงเองเหมือนกัน
ใจก็จะขาด
ใจข้านี่จะขาด
จริงหรือเปล่าเจ้าพี่ขวัญ
จริงหรือเปล่าคะพี่ขวัญ
พี่รักหนูไหม
พี่รักหนูไหม
โอป่ะ
โอป่ะ
ไอ้ขวัญก็บอกก็โอนะ
ก็เออนะ เก่ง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 
อีเลียม
อีเหลียม
รู้ว่าเองจะต้องไปอยู่กรุงเทพ
ข้ารู้นะว่าเองต้องไปอยู่กรุงเทพ
แต่ก่อนที่เองจะไป
แต่ก่อนที่เองจะไป
ข้าอยากจะขออะไรเองสักอย่างได้ไหม
ข้าอยากจะขออะไรเองสักอย่างได้ไหม
นางเอกก็ตอบว่าได้ค่ะ
ได้ค่ะ
ข้าอยากจะหอมแก้มเองสักครั้งหนึ่ง
ข้าอยากจะหอมแก้มเองสักครั้ง
แล้วนางเอกก็เอียงแก้มเอียงแก้มยื่นปากไปหาพระเอก นิ่งไว้นางเอกนิ่งไว้
อารมณ์หน่อยมอม
พระเอกก็ค่อยๆบรรจงริมฝีปากของตัวเอง ค่อยๆบรรจง และแล้ว ค่อยๆหันค่อยๆหันบรรจงค่อยๆยื่นหน้าไปจูบ
ให้มันจูบทำไมอ่ะไอ้ลูกบ้า เฮ้ยมาดิ
ทำไมล่ะ
นี่คุณไม่ดูนะถ้ามันจูบลูกฉันนะมันอันนี้ขึ้นไปแล้วมันจกไส้เอาขึ้นมากินด้วยคุณจะทำยังไง
โอ้คุณหญิงครับอีกนิดเดียวละครจะจบแล้วแล้วไปต่อวันพรุ่งนี้คุณหญิงทำอย่างนี้ได้ยังไงเล่า
ไอ้คุณดูมันสิ กลับกลับแผงกลับ
สถานีของเราทำไงอะ
ฉันไม่สนใจแล้วกลับไปให้ลงไปแล้ว
เอาคุณหญิงคุณหญิงเอาตายแล้ว
คุณประวัติแล้วยังไงเนี่ยมันจะจบอยู่แล้วเนี่ยรายการเนี่ย
โอ้ยทำไมเสียไป
นี่คุณประวัติ
สถานีกูพังหมดแล้ว
เย็นใจเย็นเย็น เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเลี้ยงเท่าไหร่เลี้ยงหนึ่งเหรอ
เหลืออีกหนึ่งนาทีครับ
เอาอย่างนี้เอ็งนั่งเศร้าระบึงระพันไปคนเดียวก่อนแต่อีเหลียมยังไม่ออกอีเหลียมยังไม่ออกไว้ต่อวันพรุ่งนี้
สามสอง
สอง action
เป่าคุย
เป่าไว้
จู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 
ลักษณะอาการลูกสาวเราเนี่ยมันแย่ ถ้าเป็นโอ่งก็ ใส่น้ำก็รั่วหมดอะ
ทำไม
มันซึมขนาดเนี้ย มันนั่งเศร้าแล้วมันเป็นยังไงก็ไม่รู้มันไม่เหมาะหน้าร้านแล้วด้วยแม่ว่าเอ็งยืนเศร้าดีกว่าลูกเอ้ย
โอ้ย
โอ้ยพ่อกับแม่อะไรกันเนี่ย
ไม่ต้องไปสนใจงานเก่ามาเนี่ยมาเริ่มต้นชีวิตใหม่มาทำข้าวขายกับแม่เองแม่เองมีฝีมือนะ
พ่อกับแม่อาจจะไม่มีดวงทางค้าขายก็ได้ถ้าเอ็งทำอาจจะรวยเพราะพ่อกับแม่นี่ยิ่งขายยิ่งแย่เนี่ยขายมาตั้งหลายปีแล้วตูดกระทะยังไม่ดำเนี่ยเห็นเนี่ย
แม่เองทำกับข้าวเก่งผัดก็ผัดเป็นแกงก็แกงเป็นต้มก็ต้มเป็น
เนี่ยฟังนี่
ไม่เป็นอยู่อย่างเดียว ไม่เป็นสับปะรด
อะไร
อะไรนักหนา
อะไรอ่ะขึ้นเลยไป
พ่อกับแม่
ขึ้นเลยเนี่ยขึ้นเลยเนี่ย
ทะเลาะกันอีกแล้วลูกกับป้านี่ไม่ต้องเถียงไม่ต้องเศร้าแล้วกระเกดจ๋านี่ไม่ต้องซึมแล้วนะเพราะว่าฉันเนี่ยไปเขียนใบสมัครที่ใหม่ให้เธอแล้ว
อีกแล้ว
เออ
ช่องหนึ่งก็แล้วช่องสองก็แล้วนี่มาช่องไหนอ่ะ
นี่เราข้ามขั้นไปเลยฉันไปเขียนใบสมัครไว้ที่ช่องสามมาลีนนท์ จริงๆโอ้โหใหญ่โตมากแล้วตอนนี้นะคะเขาประกาศว่าเขารับนักเอ่อนักข่าวรับนักแสดงรับหลายอัตรามากเลยก็เลยไปเขียนบทสมัครทิ้งไว้
ช่องเขาใหญ่
แล้วไปดูดวงมาเขาบอกว่าถ้าเราสองคนไปอยู่ที่นี่เนี่ยนะดวงเราจะพุ่งไปไกลมากเพราะที่นี่เขามีวิสัยทัศน์ผู้บริหารเขามองกว้างไกลสมคำที่เขาบอกไงคุ้มค่าทุกนาทีดูทีวีสี
ช่องสามช่องสี่สิบสาม
ฉันดีใจจังเลยอะแบบว่าฉันอยากจะมีความใฝ่ฝันนะ
ยังไงยังไง
อยากเป็นคนอ่านข่าวคนอ่านข่าวที่สวยๆอะรู้จักไหมที่ชื่อปอปุญญวีอะ อนาคตฉันต้องเป็นอย่างเขาแน่ๆเลยเขาเขาสวยที่สุดในสถานีแล้วตั้งแต่ฉันเห็นมาเนี่ยอ่านข่าวก็เก่งนิสัยก็ดีน่ารักมากเลยอะ
อย่าพูดเสียงดังนะเดี๋ยวเจ้าตัวได้ยินเขาจะอาย
เขาไม่อายหรอกเขาไม่อายฉันรู้ว่าเขาไม่อายเขาชอบ
เขาไม่อายเหรอ
ใช่
แต่อย่าพูดเสียงดังเลยเดี๋ยวเขาได้ยิน
โอ้ยไม่เป็นไรเขาชอบเลยแหละ
อย่าอย่าไปพูดดังลูกเขาถ้าตัวเต้าตัวได้ยินนะเขาจะไม่รู้ว่าเอาหน้าไว้ไหนเลยนะลูกนะ
เขาไม่เขาไม่อายหรอกเขาสวยมาก
โอ้ นี่ถ้าเธอกล้าพูดอย่างนี้นะฉันก็อยากเข้าช่องสามเหมือนกันเพราะอยากแบบว่าอารมณ์ดีเหมือนตลกที่ชื่อชมพู่ก่อนบ่ายเขาสวย
อยากเป็นอย่างเขาเหรอ
อยากเป็นอย่างเขา
ฉันว่าเขาขี้เหร่นะ
ใครนะ
ไม่ค่อยดังอะคนเนี้ย
เหรอตบกันไหม
ด้วย
ไม่เกี่ยวกัน
โอ๊ยไปตบทำไม
โมโหแทนเขาเป็นแฟนคลับเขาไง
ฉันกระเกดเธอน้ำอ้อยนะไม่ใช่ชมพู่กับปุญญวีนะ
ใช่ จ้าเออเอานี่แต่ว่าฉันไม่เขียนใบสมัครไว้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปรายงานตัวกันนะที่นี่
เอ้ยน่าสนใจน่าสนใจ
เธอไม่ต้องกลัวเรื่องใครอีกต่อไปแล้ว อิทธิพลไม่ต้องกลัวเลย
โอ้ยแต่ฉันเบื่อฉันต้องไปอ่านข่าวหมากัดต้นขาคุณนายอะไรอีกหรือเปล่า
รับรองรับรองว่าที่นี่ไปอ่านไม่มีข่าวเรื่องพวกนี้อีกแล้วเพราะว่าฉันไม่ได้สมัครในตำแหน่งอ่านข่าวให้เธอ
อ้าวแล้วตำแหน่งอะไรอ่ะ
ฉันสมัครในตำแหน่งแม่บ้าน
ฉันเป็นนักข่าวนะ
ก็
ฉันเรียนมาเพื่อเกิดมาเพื่อจะเป็นนักข่าวฉันเป็นแม่บ้านเหรอ
เข้าใจแต่ว่าตึกมันใหญ่ไงคือเราจะเข้าไปเป็นนักข่าวเลยไม่ได้เราต้องไต่เต้าก็เริ่มจากเป็นแม่บ้านก่อนนี่แหละ
เธอสมัยฉันแล้วใช่ไหม
ใช่
ถึงฉันจะเป็นแม่บ้านวันหนึ่งฉันจะค่อยไต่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 จะไปเป็นผู้อ่านข่าวให้ได้ และฉันจะต้องดังและสวยเหมือนปอปุญญวี
สักวันหนึ่งลูกฉันจะเป็นนักอ่านข่าวที่ดังที่สุดในประเทศไทยแม่ก็ขออวยพรให้นะลูกนะถ้าเองคิดได้อย่างนี้ตั้งแต่ทีแรกมันก็
โอ้โหทันสมัยแจ๋วด้วย แจ๋วมาก สมัยมากเลยค่ะรายการนี้ดีมากแจ๋วแจ๋วแจ๋ว